สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG EP ที่ 60 ในช่วงเทศกาล FUT Level Up Team 2 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะ ที่เราได้ all in ทุกอย่างที่มีเปิดทุกแพ็คก็เปิดไปโคตรเยอะ ผมได้ fodder จะไปทำ 93 Shapeshifter แล้วโดยไม่ต้องเสียเงินเลยอะทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ก็มีอะไรให้ทำกันอีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลุย FUT Level Up ครับที่ขาดอีกประมาณ 3 win นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลุยกัน รวมถึง Division Rival ด้วยนะครับพรุ่งนี้มันจะ re-season แล้วนะ re-season หมายความว่ามันก็จะ re-rank เราด้วยอย่างถ้าเกิดสมมติตอนนี้ผมอยู่ Division 4 มันก็จะกลายเป็น Division 6 รวมถึงของรางวัล Milestone ด้วยถ้าใครเก็บถึง 90 เกมจำนวนเกมเฉยๆเนี่ยยังไงก็ต้องได้แพ็คชุดใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าตัวผมเองอะผมไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยได้อยู่แค่ 47 เกมตอนนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะเล่นกันแต่ว่าผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไต่ rank ขึ้นไปสักนิดนึง แล้วก็เก็บ win ของ Weekly Reward ให้ครบก็พอนะครับสำหรับ 8 win ของสัปดาห์นะในวันนี้เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของวันนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5% กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ SBC เนี่ยผมยังไม่พาไปดูนะครับวันนี้เพราะว่าตอนนี้มันผมมาเล่นอยู่ในช่วงเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับเดี๋ยวรอให้เที่ยงคืนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยกันตอนนี้เหลือเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่มันจะรีในส่วนของโหมดครับด้วยเดี๋ยวผมรีบไปเล่นก่อนเลยนะครับเอาเท่าที่ได้แต่จริงๆถ้าเก็บ win ครบเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องเล่นแล้วไงผมขาดแค่ประมาณ3 win เองมั้งนะครับสบายๆไงก็ต้องได้แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ไม่ใส่ตัว loan พวกโรนัลดินโญ่กับ R9 นะเดี๋ยวใช้ชุดที่มีนี่แหละนะครับก็ Van Dijk Goretzka เนาะตัวแบกของวันนี้ Let's go
And a warm welcome on a fine night for football here at the San Siro.
งานไว เพื่อนๆลุยเลยนะ ครับเดี๋ยวจะเที่ยงคืนแล้วเร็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 วเกม แรกมา
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the technical and tactical analysis is Stuart Robson.
สไตเกน ชบูชวาสไตเกอร์นะครับ ชวาสไตเกอร์ ตัวนั้นอยากได้มากเลย
And with kick-off just moments away, we really should be in for a set.
โคตรเท่ นะครับเป็น ตัวตำแหน่งกองหลัง ด้วยถ้าเก็บไม่ครบ 90 เกมก็แพ็คน้อย
Oh, he's got to let that run.
อยู่ดี
He must have known he was in an offside position. Far from a good pass.
ไม่มีทางครบอยู่แล้วขาด 40 กว่าเกมอ่ะต้องมัดใจกันรัวๆโอ้ย 1-0มัดจอย 20-30 เกมก็ไม่ไหวเนาะทุกคน
Broken free. In it goes! The goal for 1-0 changes the dynamic.
<laughs> เนาะอย่าเลย
And back underway, 1-0 it is. Making a bit of headway. This could be the equaliser.
Yes ตีเสมออย่างรวดเร็ว
Now that could be a huge turning point in this game.
ชู ฮู
They carry the momentum.
ปีเตอร์
An important interception. Could be dangerous. Wonderful chance.
<laughs>
Two in quick succession.
2-1โอ้โหพ่อหนุ่มหมวกกันน็อกคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆสวยมากครับ แค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเราจะยังไม่ pre-order แค่นั้นเอง ไม่ 2-2 เฉยโทนี่โกส
Leon Goretzka. Well, on the attack, hunting for a late equaliser here. This could square the game. And it has!
Such late excitement, and no wonder they're jumping for joy as we speak.
Come on มาดิยังไม่จบหรอกเพื่อน Come on Yes sir เอาว่ะปีเตอร์เช็ค ต้องให้เน้นมีการเลี้ยงหลบดึงรอแบบใจเย็นสุดๆด้วยนะ
Well, here we can see it again.
นี่รถ ยง
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
โอ้โห
And from there, he never looked like missing.
ยิง อยู่คนเดียว
That's a lovely goal.
ไม่จบครับเกมนี้ยังไม่จบ
Neither side shy about shooting in this match. And given the situation, a goal at this stage might well turn out to be a winner.
มาดิ
And is that going to be the one that wins it for them?
EP ที่ 60
There's every chance, and the fans are lapping this up.
Come on แซง แซงครับดีใจสนามแตกแล้วสนามแตกอีกแฟนๆกระโดดลงมาเลย กระโดดลงมาในสนามเลย โอ้โห
Well, I have to say, this is a really good goal.
วู้
Just watch his technique here. He just hits through the top of the ball with such power.
โคตร มันทุกคน
There's no stopping that.
เกมแรก passion มาเต็ม
Well, how about this?
กระโดดลง มาเลย
4-3.
ช็อตมึงช็อตเฮ้ยเอาให้อยู่เอาให้อยู่ก่อน
1 minute of stoppage time has been added on. Çalhanoğlu. How can they find a late leveler?
มัวแต่ลีลามัวแต่ลีลาโอเค
The referee blows for full time.
win แร ก
It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
ปีเตอร์เช็ค เอาบอลกลับบ้านนะ
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the 90 minutes, and they fully deserve their victory today.
ครับกดคน เดียวไป 4 ลูก ทุกลูกที่ยิง ได้ปีเตอร์ เอาคนเดียวหมดเลยทุก คนไม่น่าเชื่อ ไปต่อกันเลยเพื่อนๆเกมที่ 2 นะครับ
I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
โอเค
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
โอเค เคนกับเช็คกองหน้านะ ครับ
Stuart, what? Now can they make something happen? And he's beaten him here. Can they forge ahead? They do! And you've got to say they've got value for the lead.
ขอทำท่านี้หน่อยดู EP นี้ก็ทำท่านี้เมื่อกี้ตอนยิงลูกปีเตอร์เช็คเกมที่แล้วอ่ะ <laughs> กลายเป็นว่ากลับมาชอบทำท่านี้เฉย มันดูแบบ
So underway again here, 1-0 the score.
ฟินดีอ่ะเวลาทำอ่ะ คิดถึงเหมือนกันนะท่านี้เมื่อก่อนทำบ่อยอ่ะ หลังๆมาสู้อย่างเดียวไม่ได้ทำเลยท่านั้น
Back. And in with a real chance. Surely. And a goal it is.
ขอทำอีก
They lead by 2 now.
2-0ไม่มีปัญหาแล้วทุกค
Fully deserved.
นเกมนี้ จบไปจบที่รุ่นเรา
So back underway with the scoreline standing at 2-0.
เกมนี้แล้วก็อีกตาหนึ่งเองก็ครบแล้ว10 win นะได้เปิดเลยไม่ต้องรอเที่ยงคืนด้วย
Created numerous chances. Their only problem in the second half could be complacency.
Oh, the chances on, Stuart.
ไม่
And it's in!
ตอนยิงโคตรเจ๋งเลยแม่งไหลเข้าเบาๆด้วยนะ <laughs>
Felix.
วู้ฮู้ฮู้ฮู้ มาดิ ไล่กันมาเหรอเป็นไงลังลงลังเลจะออกดีไม่ออกดีเจอเฟลิกยิงไป ฮู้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  จบเกมที่2นะครับ 3-1
The home fans are going
ไปครับเพื่อนๆถ้าชนะเกมนี้ได้จะเป็นเกมสุดท้ายของ FUT Level Up ครับแล้วนะ ไปลุยกันเลยซีตานอานาดินโยนะครับใช้ตัว loan คุ้มทุก เรียกว่าใช้ตัว loan คุ้มทุกบาททุกสตางค์ที่เขาให้มา3ตัวเป๊ะๆเลยนะ EP ก่อนผมก็ใส่ R9 กับโรนินโยมาเล่นเหมือนกันแต่ว่า EP นี้ไม่ได้ใส่นะครับอ่ะไม่เป็นไรไปลุยกันเลย
A chance maybe from the wide position. And he takes on the shot. And a goal!
1-0 โอ้ my god
An incisive pass. Van Dijk. And a goal! Real excitement here.
มา ดิ
The equaliser.
เบอร์เกลตัดให้ มาไว้อยู่ทุกคนถึงแม้โดนนำไปก่อนอย่าเพิ่งเสียกำลังใจไป
And in with a real chance.
My god เซฟได้ไงวะ
And now here's Banya. Is it going to be?
ไม่เอาหน่า 2-1
And attempting the through ball.
มาดิ
The leveler.
มาดิ
Stuff here.
2-2
Is this the moment? Surely.
ไม่
Goal this time.
โอ้โหเพิ่งจะตีเสมอเมื่อกี้เองแม่ง
Just what the
3-2เน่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  หน่อย ไอ้ come on
Brilliant piece of skill.
มาดิ มาดิมันเปลี่ยนเช็คลงมาผมเปลี่ยนอาร์ไนลงมาเอาสลับขั้วกันเหรออ๋อโอเคเปลี่ยนเสื้อย้ายฝั่ง
Looks very real. It's got
มาดิโอ้ยเอาหน่อยไม่
Couldn't keep the ball. Only 5 minutes left for play, and tension galore with the teams. Surely, and a goal! This is why we
ว่าไงหนู โอเค win ที่10จบแล้วครับไม่ต้องเล่นแล้วนะสำหรับ FUT Level Up ครับเดี๋ยวไปรับของรางวัลของ win ที่10แล้วก็เปิดกันเลยดีกว่าทุกคนเรียบร้อยนะครับจาก win ที่10นะครับจะทำให้ผมได้85คูณ5 1อันนะครับอันนี้ก็รับมาเลยนี่สวยแล้วก็พอทำ group complete ผ่านแล้วก็ได้85คูณ5อีก1อันด้วยแจ่มแจ่ม fodder แบบแน่นๆนะครับอันแรก Let's go ต้องลุ้นด้านในเนาะแพ็คพวกนี้นะครับ ฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์พามาร์ตี้ไปหน่อย ไม่มีครับโรดี้ซ้ำด้วย <laughs> และอีกหนึ่งซองล่ะจะเป็นตัวความหวังหรือเปล่าเราเล่นไปตั้ง10 win เลยนะกว่าจะได้อะเฮ้ย เพื่อน เรียบร้อย rate สูงดีครับแต่ต้องลุ้นข้างในด้วยนะ อ่ะโอเคข้างใน ไม่มี และตอนนี้ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างกับ SBC ของวันนี้นะ ขอตัวชนะแจ่มๆสักตัวหนึ่งนะมะ อุ้ย เจมี่วาร์ดี้ flashback นะคะ stat 94 ทำไมกัก stat อีกแล้วเหมือนโอบาสัปดาห์ก่อนเลยอะ high medium ขาขวา skill 4 weak 5 นะครับ วาร์ดี้ที่ผมรู้จักเร็วกว่านี้นะ ไม่ใช่แค่ 94 แน่นอนอะ EA มึงจะกักทำไมเนี่ย แต่ก็ต้องใส่ chem engine แหละ ใส่ engine ไปเดี๋ยวก็ boost ขึ้นมาโอเคเองทั้งค่า AGI dribbling อะไรอย่างเงี้ย แต่วาร์ดี้ก็คือวาร์ดี้แหละ เดี๋ยวรอดูรูปการ์ดว่าจะเท่ขนาดไหนนะครับ trait มีได้ถู tackle ยิง finesse shot ได้ดีมงแรงได้เป็นทีมไม่ดี แล้วก็ยิง chip shot ได้ดีนะครับ ย้อน flashback ไปตอนปี 2015-2016 นะครับ ใช้3 squad 84 86 แล้วก็ 87 นะครับ วาร์ดี้อย่าลืมไปลองจัดกันเนาะนะครับ อย่างอื่นล่ะ อุ้ย เฮ้ย แจซินโย The Hurricane มาว่ะเอออันนี้ดูน่าสนใจผมชอบใช้ตั้งแต่ตัว stat 90 แล้ว ตัวนี้เป็นตัว birthday นะครับ 13 squad อะทุกคน <laughs> โอ้โห ตายแล้ว น่าจะแพงมหาศาลแน่นอนนะครับ นี่ทำตัว loan มาเล่นขำๆเลยก็ได้ 87 88 89 2 อัน 90 2 อัน 91 2 อัน 92 2 อันนะครับ โอ้ my god โคตรแพงอะทุกคน แต่ถ้าถึงช่วงเทศกาล FUTTIES แล้วมันอยู่อีกตั้งเดือนหนึ่งอะก็ช่วงนั้นก็อยากจะมา loop วิเอล่าเจซินโยขำๆเล่นก็คงทำได้นะครับเพื่อนๆถ้าอย่างนั้นน่าจะมีเท่านี้เลยสำหรับวันนี้นะครับ 2 ตัวฮะ85คูณ7 Team of the Season Moment Upgrade นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะไอคอนฮีโร่ตรงนี้มีอยู่แล้วนะครับ เอ้า oh my god อันนี้แหละน่าสนใจ มาอีกแล้วนะครับ 93 Team of the Season กับ Shapeshifter PP <laughs> โอเค อ๋อ รอบนี้ถูกลงปะวะ 87 กับ 89 ผมจำไม่ได้ว่าถูกลงหรือเปล่า แต่ว่ามาใหม่นะครับ <laughs> ก็ยังอยากเปิดอีกอยู่ดีอะ <laughs> โอเคเพื่อนๆ อย่างแรกที่ผมจะทำนะครับ ก็คงจะเป็นในส่วนของ 85คูณ7ก่อนแหละ ผมก็ต้องสำคัญตรงนี้เพราะผมอยากเปิดลุ้นมาร์ตี้อะเนาะอ่ะได้แล้วครับเพื่อนๆ 85คูณ7ไม่ใช้การ์ดโคตรเยอะ แล้วผมเปิดไปผมไม่เคยได้รีว่าไปนะ เปิดมา 3 วันแล้วเนี่ย วันนี้วันที่ 3 แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวว่ามันจะคุ้มค่าไหมอ่ะเปิดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้คิดต่อว่าทำอะไรต่อนะครับเพื่อนๆอ่ะมาแล้ว85คูณ7โอเค เลวานดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสักครั้งหนึ่งนะ ไม่มีหูแถม85เต็มเลยอ่ะ ไม่คุ้มสักนิดเลยอ่ะทำอะไรต่อดีวะเนี่ยทำอะไรต่อไม่ถูกเลยเนี่ย Team of the Season ก็ได้ เปิดอันนี้เสร็จก็คงไม่ได้ทำอะไรแล้วเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าการ์ดหมดจริงๆนะครับเมื่อกี้แอบดูแล้วการ์ดโกคือหมดเกลี้ยงเลย นี่แพ็คสุดท้ายเดี๋ยวไปเล่น Division Rivals กัน ไปครับ Team of the Season Player Pack โอเค ซาเน่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ <laughs> ตัวกี่บาทวะเนี่ยซาเน่ 32,000นะครับอ่ะขายไปไปเล่นกันดีกว่านะทุกคนนะครับกับ Division Rival นะต้องเก็บอีก7 win นะ EP นี้จะไปจบตอนที่ผมเก็บ win ครบ7 win เลยแล้วกันแต่ถ้ามันขึ้น Division 3 ได้ก็ให้มันขึ้นไปเนาะเหมือนชนะก็ 2-3 ตาก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะไปเล่นกันเลยครับส่วนทีมที่เล่นก็เหมือนเดิมเลยนะชุดหลักนะครับก็เกมแรก Division Rival 7 เกมนะเอาเบรกชนะรัวไปเลยแล้วกันนะเอเดอร์สัน คิมเพมเบ้ เดวี่ตัว 93โอ้ยังใช้วีเอล่าตัวบอลโล่อีกเหรอนี่โคตรเก่าเลยนะเนี่ยตัวนี้นะครับ
Martinelli. Oh, he's through here.
Yes 1-0 Come on
This could level it.
ตัวตีเสมอแล้วเขายิงกลางประตูเลยนะ มึงเซฟไปได้ไงวะแรมสเดล
Joao Felix could take the lead.
Yes เฟลิกซ์ยิงยัดเข้าไปเลยใช่ไหมเพื่อน 2-1 อู้ลุ้นมากว่าจะเข้าไม่เข้าไม่ได้กดเขียวได้ไง ถ้ากดเขียวได้ลุ้นกว่านี้
Given away by Martial.
Well, as those stats tell you, City are enjoying more of the ball at the moment, but their attacking play hasn't been good enough so far. There's been too many safe passes and no real penetration. They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this one.
Well, let's see if they can win the ball back and do something with it. Real chance. And another one! Two.
Come on มาดิ เออ ไอ้มันได้อย่างงี้ เขาเบรก
The attack fizzles
แต่ค่าเพสถ้ามันตึงกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะได้คุยกันนะครับ
break looks on. Opportunity it is.
4-1 เมื่อกี้กำลังคุยเรื่องวาร์ดี้กันอยู่นะครับ ค่าเพจมันให้ 94 มันน้อยไป วาร์ดี้แต่ก่อนเร็วกว่านี้ใช่ป่ะทุกคน อย่างโอบามันยังมา 97 เลย แล้ววาร์ดี้มันจะ 94 ได้ไง ค่า pace มันน้อยไป รู้แหละว่าต้องใส่ Chem Engine นะ แต่แบบ
Goretzka.
โอ้โห Goretzka ยิงโคตรมัน เดวี่ซ้ำเข้าไป 5-1
Majestic goal! Volleyed home with precision and
โอ้โโอเค รุ่นนี้ไม่อยู่แล้วครับ win แรกที่เอติฮัดสเตเดียมด้วยนี่แน่ต้องเน้นเป็นพิเศษแล้วเล่นที่นี่ ไปครับเพื่อนๆ เกมที่ 2 come on
My name is
Walker เหรอ
Excited to be
Are you sure?
and alongside me, my broadcasting partner, Stuart
Are you sure? Are you sure, bro?
Coming up for you is action from the
Walker อย่างนั้นเหรอ
Well, that's not watertight defending.
มาว่ะมาว่ะมาว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะ
Keeper.
ของจริงว่ะของจริงว่ะเอาแล้วเอาแล้วเจอคนโหดแล้วมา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 เอออย่างนี้ได้สนุก หน่อย
And Bassey can wriggle out of tight situations. He's the most creative player on the field today.
Can he give them the lead?
โอเค ว่ายังไงหิวเหรอฮะ1-0โอ้โหโดนตีเสมออย่างรวดเร็วคาวานี่
Now they're level again.
แน่แน่แน่ว่ายน้ำว่ายน้ำแน่แน่แน่ว่ายน้ำมาว่ะ
Well, here we can see it again.
มามาว่ายน้ำว่ะ
Look at the way he latches onto the defender to create space for himself. And the movement is good, making work helps the finish.
<laughs> ได้ได้ว่ายน้ำจัด ไปจัดไป
It's a really great goal.
ทำอะไรทำอะไรหนู
Joao Felix could take the lead.
ทำอะไรทำอะไรกระโดดข้ามหัวทำไมกระโดดข้ามหัวผมเฉยนี่นี่นี่กดอีกแล้ว
De Bruyne.
ได้ได้ได้ไม่ต้องห่วงจัดให้
Here, but can they produce? And it might be. Goretzka! In it goes!
สู้
Delighted to be two in front. Things look good for them now.
ไปดิกึ่งกึ่งกระดกอยู่ไหม
In search of space.
โอ้ยตามจองเจี๊ยอย่าไปให้มันไล่มาสิ
A goal to reduce the arena. Well, it's a poor tackle. And he might be through here. And it's two for him today. A masterful performance.
ว่าไงไหวเปล่า
Stop it.
เออมาดิ
Joao Felix. Can he make it count? A goal! Another one!
<laughs> GG easy Come on อ๋อยังไหวเปล่า
Demolition job. There for him.
อ๋อโดนแรกมาลูกหนึ่งนาทีที่ 88 นะครับลิซันโด
And there it is, the final whistle.
เกมที่ 2 นะครับไม่มีปัญหาเพื่อนๆนะครับเหลืออีก5เกมไปต่อกันเลยครับเกมที่ 3 นะลิซอนเตโอดอตเบสนะครับโอเดกาดฮาวเวดวะเย้เจอฮาวเวดวะนี่มันอาจจะมีการ์ดของอาร์เซนอลมาสักทีถ้าชนะเกมนี้ได้ผมจะขึ้นดิวิชั่น 3 แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆในเกมนี้นะ
Havertz.
มาดิ ไม่เอานะ เจอกับตันโอเดกาดยิงว่ะนาทีที่ 7 วิ่งเข้าไปตู้มไปเลยเนี่ย
Joao Felix. Well, it could be on
มาเข้าสักที 1-1 เฟลิกซ์จัดให้เล่นดีๆแล้วทุกคน ผมแม่งยิงติดเล่นไปหน่อยยิงไม่ค่อยเข้าเลยเกมนี้ยิงสู้ไหวสบายๆเลย
For the pass that lacks quality. He must finish. Oh, they've gone and scored.
แค่นั้นแหละ 2-1 ปีเตอร์เช็คจัดให้ก็ไม่ได้กดเขียวอีกละยิงกดเขียวไม่ติดเลย
Safe passes and no real penetration.
เอาไปแค่ 7เกมเองวันนี้
They certainly need to up the tempo if they're going to get back into this one.
Oh, hang on, Stuart.
Yes กดติดสักที <laughs> 3-1 ครับทุกคนไม่มีปัญหาเกมนี้สบายๆจบเกม
Seem to be bothering him.
3-1 นะคะไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ Let's go โอ้โหตัวทองเต็มเลยครับทีมนี้หลังจากผมขึ้นดิวิชั่น 3 มาอะไรวะเนี่ยได้สรุปว่าตอนที่ผมอยู่D4ช่วงท้ายยังตึงกว่านี้อีกนี่ตัวทองเต็มเลยเนี่ย
Oh, he can score here, Derek.
โอเค 1-0 Goretzka 98 นี่ ใช่มันมาเพิ่มในส่วนของโอ้ 1-1
And the short option preferred. Okay. Can he finish?
โอ้โห 2-1 ไปเลย
He's put it away. A celebratory moment.
เอาแล้วเอาแล้วเจอทีมตัวทองเต็มเลยโดนยิงครับทุกคน อาจจะเป็น ID ใหม่ของเขาหรือเปล่าใช่ไหมอาจจะใช่อาจจะใช่
Can they square the game?
เย้ ดาเจ็กตีเสมอ แซง 3-2 ปีเตอร์ โอ้เราตีเสมออย่างเร็ว โอ้โหมาร์ตี้สวยมาก ดีใจกับแฟนๆเลยเอาตัดภาพผมทำไมเฮ้ยดีใจหน่อยนี่ถ้าเป็นตัว 96 จะโหดขนาดไหนทุกคนนี่ขนาดตัว 93 เนี่ยมันยังตึงเลย
Martinelli. Can he finish them off?
โอเคทุกคนไม่น่ามีปัญหาครับ 5-3 ปีเตอร์เช็คจัดให้ดูเหมือนจะโดนนำอยู่นะในเกมนี้เอ้า ถึงก็ไปเลยนะครับโอเค Let's go ไปต่อขาดได้ไม่กี่เกมแล้วนะครับประมาณ3 win ได้นะเพื่อนๆก็จะเก็บครบ8 win แล้วนะ โอเค โอเคอู้ใส่ Goretzka มาเป็นตำแหน่งกองหน้าเลยเขากำลังทำ quest อยู่หรือเปล่าผมเพิ่งทำมาเหมือนกันนะไม่เอามาเล่นใน Division Rivals เลยเหรอมาทำ quest ใน Division เลยเหรอโอ้โหสุดเกินผมจะขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้เขาได้ up อย่างง่ายๆใครยิงก็ได้แต่ห้ามให้ Goretzka ยิงงั้นต้องขัดขวางให้เต็มที่ อย่าให้มาทำ quest เราใจร้ายทำให้เขารู้ว่ายังไงก็ไม่มีโอกาส Goretzka ยิงทำ quest ผ่านแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนั้นน่ะได้ปะ มันจะได้ออก
Dangerous looking through ball. And Bellingham.
โอเคไม่ได้หรอกนายมันจะส่งให้ Goretzka อย่างเดียวอ่ะไม่ได้ยิงหรอกวันเนี้ย
Well, you can tell what the fans think of that decision.
Oh, they could be in here, Stuart.
กดผิดตา ไม่กดท่าผิดโอ้โหจะ heel to heel ซะหน่อย
Take it away.
โอ้ my god ไปหมุนอย่างนั้นน่ะ
He must finish. And a goal to open the scoring.
1-0 บาติเตลลี่จัดให้อยากได้ตัวมาติ96จังเลย
Chance here.
โอเค ออกไหมเพื่อนมันไม่ได้หรอก quest Goretzka นายอะเราไม่มีทางยอมแน่นอนว่าไง จะฝืนอ่ะมันเสียเวลานะเพื่อน มันเสียเวลาโอเค <laughs> บอกแล้วว่าเราไม่ยอมให้เขาได้ยิงหรอกทุกคน ขาดอีกแค่2 win เองขอโทษด้วยนะมันจำเป็นจริงๆเพราะว่าเราต้องการจะไปต่อ ไปต่อครับเพื่อนๆน่าจะเหลือแค่ประมาณ2 win เท่านั้นเองนะครับก็จะครบแล้วนะสำหรับวันนี้นะมีแคมเบลฮะเอาแคมเบลตำแหน่งตัวปีกซ้ายไปเล่นกองหลังอ่ะนั่นน่ะเฮ้ยมันเล่นกองหลังไม่ได้จริงๆเพื่อนแคมเบลตัวนั้นน่ะ มันเป็น shapeshifter ไปเป็นปีกซ้ายแล้วนะไปลงกองหลังมันจะไหวเหรอแคมเบลอะ
Controls the flow of the game.
เอาดีๆไอ้ทำอะไรอะ
And that, for me, is the area
<laughs> โอ้ my god ผมไม่เคยเห็นคนเอาแคมเบลตัวนี้มาเล่นกองหลังเลยครับ <laughs> นายลืมดูว่าการมันตำแหน่งอะไรดู stat บ้างไหมเนี่ย เอามาเล่นจริงจังเลย <laughs> เอาอะ เอาอะเอาอะ shapeshifter ของแท้ ชิบหายแล้ว
Assessment of the situation.
ไหนขอดูแคมเบลหน่อย
And it might be. He's
อุ้ยแคมเบลเอาแคมเบลเอาให้ AI เกมรับยังอยู่
Joao Felix.
อุ้ยแคมเบลเฮ้ยแคมเบลนี่แหละคือเคล็ดลับของเขา โอ้โห แคมเบลเอาเฉย งงวะ
Jesus Corona. Walker now.
The next level play วะ
Jesus Corona.
เพ99ไง เอาโดนนำซะแล้ว8 นาทีเท่านั้นเอง
And it's with Petr Cech.
นี่ไงตีเสมออย่างรวดเร็ว
Jamal Musiala.
Can he finish?
ปุ๊บ
It's gone in! And
ไม่มีปัญหาหรอกเพื่อน 2-1
Can he take advantage?
ไม่โดนตีเสมออีกนะครับนาทีที่ 33 กับฟุกุ
Oh, that's a really good run.
โดนแซงนำไปเลยครับทุกคน
They're back in front.
โคโรนา
Goretzka.
มาดิกอเลสกา
Action from one end to the other. They weren't ahead for long.
3-3 อ๋อทำท่าซอนเฮงมินหน่อย
Will it be?
โอ้โหโดนยิงแซงนำอีกแล้วโหดมาจากไหนครับเนี่ย นี่ ยิงผมไม่หยุด
Past his man. In with a chance. Oh, in it goes!
ไม่ยอมไม่มีทาง no way ถ้าผมแพ้ทีมนี้นะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะ ผมก็คงจะผิดหวังมากๆเลยถ้าผมแพ้ทีมนี้จริงๆนะทุกคน 4-4 ครับนาที 63
Seedorf. Must be.
อะไรวะเนี่ยมันโดนมันยิงอยู่นั่นน่ะกูกุ๊กยิงไม่หยุด
Jesus Corona. Good bit of pressing. Oh, surely.
มาดิ
It goes!
มาดิ จะเอาขนาดไหนฮะ
This is turning
ไม่ยอมหรอก มาดิ มาดิ
And he's through here.
มาดิ
At this stage of the game, it might be
วู้ฮู้ฮู้ฮู้
And just
นายเอาแคมเบลเล่นกองหลังทำไมอ่ะ มันก็ตามเช็คลูกนี้ไม่ทันดิ
Again, and it's
ดึงได้แต่เสื้อแหละเพราะว่า defense มันน้อยตอบเป็นที่ 7 แล้วนะครับขาดอีกแค่เกมเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆก็จะครบแล้วนะสำหรับการเก็บ win ให้ครบ8 win วันนี้เป็นจะเช็คเอาบอลกลับบ้านเลยนะเกมนี้ดูท่าทางเหมือนจะแพ้นะโดนไอ้ฟูกุ๊กยิงไปกี่ลูกก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนยังดีที่ยังหาหนทางกลับมาชนะได้นะครับในเกมนี้นะไปครับเพื่อนๆถ้าชนะเกมนี้ได้จะเป็น win สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายจริงๆนะคาเบรา โอเค โอเค มาตี้ ลาอูฮิมิเนสนะครับ 1-0 ปีเตอร์เช็ค กาหายกาหาย ปิดจ็อบงานไว้แล้ว <laughs> สองการเข้าสองลูกขอบคุณมากนะปีเตอร์
Chance here. And a goal to seal the hat-trick. A masterclass in finishing.
แฮตทริกไปเลยครับปีเตอร์เช็ค 3-0
Oh yes!
3-1
Might really be able to trouble them here. Opportunity.
It is. And it goes!
<laughs> ดึงรอให้โกมันออกมาแล้วก็ยิงสวนแบบง่ายๆนะครับ
First half performance.
อ้าวว่าไง ว่าไงทำอะไร ทำอะไรครับ ก็แค่นั้นแหละทุกคน จบครบแล้วครับปิดได้สักที เย้ ซีซั่นนี้ผมก็จบอยู่ที่ดิวิชั่น3นะครับก็เดี๋ยวพอ EP หน้ามัน re-rank มาก็น่าจะไปอยู่ที่ Division 5 season progress ใหม่ก็น่าจะมาแล้วด้วยนะครับตอนนี้เราเก็บไว้กันครบแล้วผมคิดว่าซีซั่น8เนี่ยที่เป็นซีซั่นของ Futties เนี่ยก็น่าจะแจกแพ็คเยอะเหมือนตอนที่ Shapeshifter นี่แหละเผลอๆจะเยอะกว่าเดิมอีกเยอะด้วยผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันในวันพรุ่งนี้อีกทีนะเพื่อนๆส่วนการทำทีมเนี่ยก็ทำต่อเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทีมมันก็ลงตัวดีแหละเกือบทุกตำแหน่งเลยถามว่าอย่างเงี้ยเล่นไหวไหมไหวแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าถามผมผมก็ยังอยากอัพนักเตะหลายคนอยากอัพ2คนนี้มากสุดก็เป็นเดวี่ตัว level up กับมาร์ตี้ตัว level up เนาะที่อยากได้กับซาลิบาตรงนี้ก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันถ้าได้ตัวอื่นมาแทนเป็นวารานตัว TS ก็น่าจะดีนะแต่ผมตอนนี้มันมีปัญหาคือมันไม่มีเงินเท่าไหร่นะครับผมมีอยู่140,000นะครับตอนนี้ราคามาร์ตี้ก็เริ่มลงมาเรื่อยๆ quest มันเหลือเวลาให้ทำอีกแค่ประมาณ 7-8 วันเท่านั้นเองถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมเปลี่ยนจากตัว 93 มาเป็นตัว 94 ซึ่งถ้า quest หมดแล้วผมรับรองได้เลยว่ามาร์ตี้ตัว 94 ที่ 1.4M ตรงนี้น่าจะเหลือประมาณสักแสนสองแสนประมาณนี้ผมว่านะถ้าเป็นตัว 94 แบบอัพไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนั้นก็เดี๋ยวค่อยซื้อมาอัพกันอีกทีแล้วกันสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Big Jiw FIFA ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเพื่อนยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะถ้าชอบก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์ช่วย Subscribe กันหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ใน channel นี้ต่อไปนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ